เปิดชีวิตก่อนเป็นดาว เผยภาพบ้านหลังเก่าหนูเล็กก่อนบ่าย เรือนหอของพ่อแม่เมื่อ 22 ปีที่แล้ว สำหรับแฟนคลับตลกสาวสายฮาอย่างหนูเล็กก่อนบ่าย คงไม่พลาดที่จะติดตามความน่ารักของน้องวิน ทายาทคนแรกที่เพิ่งลืมตาดูโลกมาได้ 14 วัน ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มฉายแววความหล่อความน่ารักให้แฟนๆละลายใจกันบ้างแล้ว และวันนี้เราจะพาไปย้อนชมที่ไปที่มาของตลกสาวรายนี้กันค่ะ ที่เดินทางมาจากปักษ์ใต้มาเข้ากรุงจนโด่งดัง และมีครอบครัวอบอุ่นขนาดนี้ เธอผ่านอะไรมาบ้าง เรามาชมกันเลยค่ะ สำหรับหนูเล็กก่อนบ่ายเกิดที่จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นน้องคนเล็กสุดในบรรดาพี่น้อง 8 คน เธอมีฐานะทางครอบครัวยากจน ทำให้เธอต้องส่งตัวเองเรียนมหาวิทยาลัย โดยทำงานพาร์ทไทม์หลังจากเลิกเรียน ได้ค่าจ้างเป็นรายชั่วโมงละ 25 บาท รวมรายได้ต่อวันเฉลี่ยอยู่ที่วันละ 100 บาท เมื่อหักลบค่าเดินทาง 30 บาท เธอจะเหลือเงิน 70 บาทที่เก็บไว้กินไว้ใช้ ส่วนเงินกู้เรียนจะแบ่งไว้เป็นค่าหอพักที่ออกค่าใช้จ่ายคนละครึ่งกับเพื่อน หนูเล็กก่อนบ่ายเริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการก่อนบ่ายคลายเครียด หนูเล็กเล่าว่าเริ่มจากการที่เธอเห็นเป็ดเชิญยิ้ม ประกาศเปิดรับสมัครค้นคว้าหาดาวตลกผ่านทางรายการทีวีทำให้จุดประกายความฝันที่เธอชอบร้องเพลง ชอบด้านตลกมาตั้งแต่เด็กๆ และเธอก็ตัดสินเข้าร่วมประกวดโครงการดังกล่าว หนูเล็กเข้าสู่วงการโดยเป็นนักแสดงตลกหน้าใหม่จากการประกวด Academy ของรายการก่อนบ่ายคลายเครียด หลังจากที่ได้เข้ามาร่วมสร้างเสียงหัวเราะจนกลายเป็นหนูเล็กก่อนบ่าย ความสามารถของเธอก็เข้าตาผู้จัดละคร ทำให้มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันหนูเล็กได้เติบโตอย่างสวยงามในวงการบันเทิง แต่งงานกับแฟนหนุ่มเอก เอกวุฒิหลังคบหากันมายาวนานกว่า 10 ปี มีลูกชายที่น่ารักด้วยกัน1คน มีบ้านที่สวยงาม ชีวิตที่สุขสบายขึ้น แต่ก็ไม่เคยลืมที่จะทดแทนบุญคุณพ่อแม่ และเธอเองเคยโพสต์รูปบ้านเก่าที่เธออาศัยอยู่กับครอบครัวตั้งแต่เกิด ทำให้เธอมีความคิดถึงบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ